เอาไปดูกันที่เรื่องหนาวๆกันต่อนะครับสำหรับอากาศในภาคเหนือตอนนี้นะครับหนาวเย็นต่อเนื่องนะครับใครไปเที่ยวบนยอดภูตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็เรียกว่าหนาวสมใจกันจริงๆนะครับเพราะว่าอุณหภูมิหลายๆภูเนี่ยเป็นเลขตัวเดียวไปแล้วนะครับอย่างที่เชียงรายตอนนี้เนี่ยที่ภูชี้เดือนนะครับอุณหภูมิลดลงมาเหลือเจ็ดองศาเท่านั้นนะครับพอเจ็ดองศาปุ๊บนะครับก็ได้สมใจทั้งเรื่องของความเย็นนะครับหมอกที่ลงนะครับแล้วก็เรื่องวิวทิวทัศน์ที่สวยงามด้วยนะเดี๋ยวไปดูวิวกันสักหน่อยนะครับ
อา อื ม โอ้โฮ ครับ อืม
นี่นะฮะนี่คือความสวยงามของทะเลหมอกเมื่อเช้านี้เองนะครับที่มองมาจากภูชี้เดือนนะครับโอ้โหสวยงามจริงๆนะ
อืม โอ้โฮ ครับ อย่างกับรูปวาดเลยนะครับ
อ่านะฮะที่ตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายสวยงามไม่แพ้ที่อื่นและก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดให้ชมมานานกว่าเจ็ดปีแล้วนะครับแต่ว่าชื่อเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูใครหลายคนเท่าไหร่นะ
อา
ช่วงนี้สภาพอากาศหนาวเย็นนะครับแล้วก็มีลมพัดแรงอยู่ตลอดเวลาก็ยิ่งทำให้ความเย็นนั้นมันยิ่งเย็นขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าอุณหภูมิที่เขาวัดกันได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดองศาเซลเซียสนะทะเลหมอกก็สวยงามนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปชมที่นั่นเนี่ยเรียกว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับโดยเฉพาะในยามที่พระอาทิตย์สาดแสงสีส้มนะมาทาบอยู่เหนือทะเลหมอกสีขาวเรียกว่าสวยงามจับตาจริงๆนะครับ สำหรับภูชี้เดือนนะครับเป็นภูที่อยู่สูงที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับนักท่องเที่ยวต้องขึ้นไปนะต้องใช้บริการรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะของชาวบ้านขึ้นไปเส้นทางเนี่ยก็ไม่ได้ลำบากมากนักแต่ต้องอาศัยความคุ้นเคยนะครับที่สำคัญยังสามารถมองไปเห็นภูชี้ฟ้าภูชี้ดาวดอยผาหม่นและผาตั้งนะจุดชมวิวทะเลหมอกที่อยู่ไม่ได้ห่างกันไปมากด้วยนะครับ ทางคุณวสันต์บำรุงมานักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะครับที่ได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะเขาบอกว่าเขามาจากปทุมธานีมาเที่ยวที่ภูชี้เดือนบอกว่ารู้สึกประทับใจกับทะเลหมอกที่นี่มากนะครับเพราะว่ามีความสวยงามก็เลยอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวคนอื่นๆให้ได้ขึ้นมาสัมผัสแต่ที่ต้องเตรียมมาเลยนะครับถ้าเกิดจะมาที่นี่เนี่ยก็คือเตรียมร่างกายแล้วก็เตรียมเครื่องกันหนาวมาให้พร้อมด้วยนะครับ นั่นนะคือพื้นที่แรกนะครับไปดูอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับอ่ะอาจจะไม่มีภูสูงๆให้เห็นนะครับแต่บรรยากาศความหนาวได้สัมผัสนะครับพอหนาวปุ๊บก็ต้องก่อล้อมวงก่อไฟผิงกันเพื่อคลายความหนาวเย็นนะอย่างเช่นที่
ครับ
บ้านยางครึ่งเส้นนะหมู่ที่สี่ที่ตำบลหนองกลางดงอำเภอทับทันหนาวเย็นนะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศาเซลเซียสหลายครอบครัวก็เลยต้องมารวมตัวกันหาฟืนมาก่อไฟผิง
อืม
โดยเฉพาะนะในกลุ่มคนที่อาจจะ ไม่มีทรัพย์มากมายนักนะครับก็ต้องมีการ
ครับ
หาเครื่องห่มกันหนาวนะในช่วงเวลาสายๆเองก็ต้องออกอากาศออกมาอยู่ในบริเวณที่มีแดดส่องเพื่อทำให้อุ่นนะครับหรือออกไปทำไร่ทำนาเนื่องจากสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปอากาศที่มันเย็นลงก็เลยส่งผลให้ทั้งกลุ่มเด็กกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเริ่มมีอาการเจ็บป่วยนะด้วยโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจแล้วเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ
อืม ครับ อืม อ๋อ อา อากาศเปลี่ยนนะครับ
อืม